สวัสดีค่ะ วันนี้พามาฟังเสียงนกเสียงกาค่ะ <laughs> อากาศร้อนมากเลยค่ะ ไม่สามารถทำงานในบ้านได้เลยวันนี้ก็เลยออกมานั่งทำงาน outdoor นะคะ ต้องอยู่นอกประตูบ้านเลยค่ะ อยู่ในบ้านมีหวังเป็นไก่อบ ร้อนอะไรมากมายขนาดนี้นะคะ เรามาดูหินที่แอดมินกำลังทำอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ผ่านขั้นตอนที่น้องๆทำมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญ เรียกว่าขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายและก่อนจะจัดจำหน่ายก็คือ แอดมินจะต้องทดสอบลับมีด สิ่งสำคัญของหินมันปูก็คือ ถ้าจะเป็นหินมันปูเนื้อแท้เนื้อดี ต้องลับมีดสเตนเลสได้ผ่านคุณสมบัติคือ เริ่มแล้วจบได้ในก้อนเดียวกัน